ผู้ที่เข้าร่วมอบรมนะครับผมวันนี้ครับท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับมาเป็นประธานพวกเรานะครับผมขอเสียงปรบมือต้อน
ท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ในนามคณะผู้จัดการอบรมกตตรและพี่น้องประชาชนชาวสายไหมขอกราบขอบพระคุณท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลที่กรุณาเสียสละเวลาในวันหยุดราชการให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมโครงการสายไหมรวมใจต้านภัยอาชญากรรมยาเสพติดการละเมิดสิทธิเด็กและการค้ามนุษย์ณห้องประชุมโรงเรียนฤทธิยะวรรณรัยในวันนี้ ตามที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้มอบนโยบายให้แก่ข้าราชการตำรวจในสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาลในเรื่องงานป้องกันอาชญากรรมความสงบเรียบร้อยการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้แก่พี่น้องประชาชน เรื่องการป้องกันปราบปรามยาเสพติดการป้องกันการละเมิดสิทธิเด็ก และการค้ามนุษย์ตลอดจนการพัฒนาเพิ่มพูนความรู้ความสามารถให้แก่ข้าราชการตำรวจและพี่น้องประชาชนซึ่งกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้ดำเนินการโครงการต่างๆเป็นที่เป็นประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนไปแล้วหลายโครงการเช่นโครงการอบรมสถานประกอบการเพื่อป้องกันปัญหายาเสพติดอาชญากรรมอาวุธปืน ความประพฤติเด็กและเยาวชนโครงการอบรมวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเพื่อเป็นอาสาสมัครช่วยเหลืองานตำรวจเป็นต้นนับว่าเป็นโครงการที่ดีเป็นตัวอย่างที่ดีสน.สายไหมและคณะผู้จัดการอบรมพร้อมกตร.และพี่น้องประชาชนชาวสายไหมจึงได้ปรึกษาหารือกันนำโครงการปฏิบัติตามเพื่อเป็นการตอบสนองต่อนโยบายของกองบัญชาการตำรวจนครบาล และเนื่องในโอกาสใกล้วันเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในวันที่ 3 มีนาคมนี้สน.สายไหมร่วมกับโรงเรียนวัดเกาะอปพรมูลนิธิพี่น้องประชาชนชาวสายไหมได้จัดเดินรณรงค์ให้ไปเลือกตั้งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามีผู้ร่วมขบวนเดินพร้อมวงดุริยางค์ของโรงเรียนวัดเกาะจำนวนประมาณ500 คน สำหรับการจัดอบรม ที่ได้เอื้อเฟื้อในการจัดห้องประชุมในวันนี้ให้อย่างสวยงามเรียบร้อยเป็นอย่างดีครับผม อพาร์ตเมนต์ในพื้นที่ ห้องเช่าผู้แทนจากหมู่บ้านจาก
ผู้บังคับการตำรวจนครบาล2ท่านรองผู้บังคับการ นะครับท่านผู้เข้าร่วมประชุมพี่น้องชาวสายไหมทุกท่านนะครับ ก็ต้องนำเรียนนะครับว่า ในช่วง7 เดือนนะครับ7 เดือนที่ผมมาดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับก็ต้องเรียนว่า ปัญหาอาชญากรรมปัญหายาเสพติดสถิติทุกเช้าทุกวันเนี่ยก็รู้ว่า ผมก็ไม่แยกเป็น2ส่วนนะครับว่าคดีเกี่ยวกับชีวิตกับคดีเกี่ยวกับทรัพย์สิน นะครับ จะเห็นว่ามีการยิงกันไม่เว้นแต่ละวันแต่ละพื้นที่นะครับทุกวันต้องมีคดียิงกันตายยิงกันตาย แล้วก็เลยกำหนดนโยบายมาว่า ต้องเก็บอาวุธปืนให้หมด นะครับเก็บให้มากที่สุด แต่หลังจากที่เราระดมเก็บอาวุธปืนมาได้เดือนเศษๆตั้งแต่ผมมาอยู่แรกๆก็ยืนยันว่าคดีเกี่ยวกับชีวิตนั้นนะมันลดลงไปเกินครึ่งเกิน 50% นะเพราะนั้นมีหลายคนที่ในช่วงที่ผมระดมจับขอผมไม่ให้ แล้วในที่สุดตอนนี้ผมยืนยันว่าท่านเห็นไหมว่าคดีเกี่ยวกับอาวุธปืนที่ยิงมันลดลงไปแต่กลายเป็นมาแทงกันมาฟันกันอย่างเนี้ยวันนี้ก็มีมาปาดคอกันเมื่อวานนี้ ที่ยังท่านผู้การกำลังเร่งจับอยู่ นะครับอันนั้นคือความปลอดภัยในชีวิตครับส่วนในทรัพย์สิน เราก็มาดูอีกทีว่า คดีหมายจับคดีครั้งเก่ามันเยอะ มีจำนวนเท่าไหร่ปรากฏว่ามี 5-6 หมื่นหมาย นะครับที่ ตกค้างอยู่เป็นคดีหมายจับแล้วก็ไม่ได้มีการสืบสวนจับกุมกันอย่างต่อเนื่อง ก็ได้กำชับลงไปนะครับ จัดเลยว่า7 วันนี้ไม่ต้องทำอะไรกันเอามาระดมจับหมายจับคดีครั้งเก่ากันอย่างเดียว ภายใน7 วันเราสามารถจับได้ถึง600 กว่าคดี ปิดคดีหมายจับไป มันก็ทำให้คดีในทันทีที่คดีนั้นเราจับหมายจับครั้งเก่าคดีเกี่ยวกับทรัพย์ก็ลดลง นะครับอย่างเห็นได้ชัดแต่ขณะเดียวกันผมก็ยืนยันว่า ตำรวจนั้นนะตอนนี้กำลังพลเราแค่ 20,000 กว่าคนแล้วขาดไปถึง 39% นะครับจากการขยับในดาบขึ้นไปเป็นร้อยตรี นะครับแต่ขณะเดียวกันอัตราของชั้นประทวนที่จะมาทดแทนเรายังไม่ได้ นะครับ เห็นชัดเจนว่ากำลังเราขาดไม่พอกับจำนวนพี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานครนะถึง 12 ล้านคนนะหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลาเพราะอัตราส่วนมันดูแลกันไม่ได้ นะครับผมก็เลยได้กำหนดแนวทางขึ้นมาว่าต้องหาความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดในการช่วยเหลือแจ้งข่าวอาชญากรรม
เหลืออยู่อย่างมีความหวัง มีคุณแม่ที่ ดิ้นรนจนถึงที่สุดช่วยทุกอย่างค่ะที่ท่านสามารถช่วยได้จนแบบ ไปเจอกับท่านปวีณาที่มูลนิธิก็แบบรู้สึกแบบเหมือนได้เกิดใหม่อีกทีอะพี่จากคนที่สภาพจิตใจแบบไม่คิดอะไรไม่ออกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบสุดจะทนแล้ว ก็วันนั้นเขาแบบ ทั้งตบแล้วก็ หนีบคอ ก็เลยแบบตัดสินใจทำแบบนี้ ถ้าหนูไม่ทำหนูก็แบบ ไม่เป็นอิสระ ก็เขาบอกว่า หนูจะอยู่ที่ไหนอยู่แห่งไหนเขาบอกว่าเขาจะตามทุกที่
นี่เป็นเพียงเสียงส่วนหนึ่งของเหยื่อสังคม เหยื่อที่ไม่มีแม้แต่โอกาสจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเองและศักดิ์ศรี ในช่วงเวลากว่า 10 ปี ที่มูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี ได้ช่วยเหลือผู้ที่เข้ามาร้องเรียนขอความเป็นธรรมไปแล้วนับหมื่นราย และเป็นที่น่าตกใจอย่างยิ่งเมื่อพบว่า สถิติสิ้นปี 2552 ที่มูลนิธิรับเรื่องราวร้องทุกข์ขอความช่วยเหลือเป็นอันดับหนึ่ง คือ กรณีถูกข่มขืนอนาจารจำนวน 525 ราย นับเป็นสถิติสูงที่สุดในรอบ 10 ปี ที่มูลนิธิได้รับการร้องทุกข์ โดยเฉพาะอายุของผู้เสียหายน้อยที่สุดเพียง 5 เดือนเท่านั้น และสถิติอันดับ 2 ในรอบ 10 ปี ที่มูลนิธิได้รับเรื่องราวร้องทุกข์มา คือกรณีถูกทารุณกรรม กักขัง ทำร้ายร่างกาย มีถึง 475 ราย ผู้ที่ถูกกระทำมีอายุน้อยที่สุดเพียง 1 ปีเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีกรณีถูกบังคับค้าประเวณี ซึ่งพบว่าผู้เสียหายมีอายุน้อยที่สุดเพียง 10 ปี มูลนิธิปวีณาหงสกุล
โทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง ท่านผู้การพลตำรวจตรีสุธีเนรเกตินะคะและท่านที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเห็นความสำคัญในเรื่องของปัญหาอาชญากรรม ซึ่งนับวันก็เพิ่มทวีคูณยิ่งขึ้น และปัญหาอาชญากรรมเนี่ยมันก็เกี่ยวโยงกับปัญหา เด็กสตรี ด้วยนะ ปัญหาอาชญากรรมไม่ว่าปัญหาเรื่อง การฆ่าการเรียกว่ากระทรวงแรงงานในสมัยอดีตนะคะเขาก็จะมีบ้านกิจการเขาจะมี เด็กๆนะคะผู้หญิงเนี่ย ที่โดนหลอกบังคับค่ะหนูอายุเท่าไหร่แล้วมาทำอะไรที่นี่คะเขาก็บอกว่าหนูอายุ11หนูไปขายซ่องเขาพูดคำว่าซ่องนะคะแล้วตำรวจพาหนูมาที่นี่ ความรู้สึกตรงนั้นมันช็อกนะ ช็อกจริงๆเพราะว่าเด็กอายุ11ขวบเอาไปขายซ่องมันเป็นไปได้ยังไง โลกมนุษย์นี้มันเป็นยังไงเลวร้ายขนาดนี้ได้อย่างไรนะและตอนนั้นปวีณาก็มีลูก